เฮ้ เด็กน้อย เอ๋ แกเป็นคนปลุกข้าใช่ไหม ในภูมิภาคนี้ มันขาดแคลนคนหรือยังไง เหตุใดเจ้าหยานชิงอยู่จึงเลือกเด็กแบบเจ้ามาสืบทอดสายเลือดมังกรดำได้ สายเลือดมังกรดำ เพราะเจ้าเป็นคนที่เจ้านั้นเลือก ข้าจะมอบพลังของข้าทั้งหมดให้กับเจ้า อย่างไรก็ตาม เจ้าจงรู้ไว้ซะ ถ้าเจ้าไม่สามารถต้านทานพลังของข้าได้ เจ้าจะต้องตาย 5 ปีที่แล้ว เฮ้นาย รู้จักเฉินเฟิงไหม แน่นอน เจ้านั่นเป็นศิษย์ที่ไร้ประโยชน์ของปรมาจารย์อัจฉริยะน่ะ นับตั้งแต่ที่อาจารย์มันตายไป มันก็ได้เฝ้าหลุมศพไม่ยอมไปไหนเลย ถึงแม้จะมีใครไปยั่วยุมันก็ตามที <laughs> มันไม่ยอมโต้ตอบอะไรเลย <laughs> ใช่ใช่ใช่ มันช่างเป็นขยะจริงๆ ศิษย์พี่เรามีแผนที่ไปปล้นมันและแบ่งของกัน เจ้าสนใจจะร่วมไหม เอาสิ อาจารย์ของมันเป็นคนดังในสมัยก่อน เขาต้องทิ้งสมบัติไว้เยอะแน่ๆเลย อาจารย์ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ข้าไม่มีเงินซื้อไว้ให้ท่านหรอก ข้าจึงได้เตรียมโจ๊กร้อนๆให้อาจารย์หนึ่งชาม นับตั้งแต่ที่ท่านจากไป เฉียนหยวนก็ได้เข้ามาค้นบางสิ่ง ยังไงก็ตาม ข้าก็ยังคงฝึกฝนทักษะของท่านมาตลอด หืม ว้าว มีสมบัติในบ้านเสียงเคงนี้จริงๆด้วย ข้าต้องการคู่มือนี้ ข้าเห็นมันคนแรกของข้า มันเป็นของข้า โอ้ หลังจากเป็นคนที่ขาดมาครึ่งปี ในที่สุดเจ้าก็ทำอะไรสักที ชุนชิง หลานของผู้อาวุโสเฉียนหยวน ศิษย์ข้า เจ้าจงจำไว้นะ แม้ว่าเจ้าจะไม่ค่อยมีความสามารถ แต่เจ้าจะสามารถฝึกปราณที่แท้จริงได้ หากเจ้าอดทนมันเป็นเวลา5 ปี <laughs> น่าเบื่อว่ะ กลับดีกว่า อาจารย์ ศิษย์ของท่านจะฝึกให้หนักเป็นพิเศษ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ก็จบแล้วนะครับสำหรับกำเนิดนักรบมังกร EP ที่ 1 นะฮะ เรื่องนี้ก็ผมก็แปลเองนะฮะ ชื่อเพจว่าอยากอ่านก็แปลนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube Teammer ER นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็แนะนำกันได้นะครับ เราจะปรับปรุงใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย